กูบ่ลงจังใดกูก็บ่ลง
ดูปากนะ โห โห โห
โอ้
โห
แม่เฮ็ดหยังถ่าอ้วน
สูบน้อง
สูบน้อง
บ่อยาก บ่อยากปานใดได้เขา
แม่ลงน้องน้ำเขาอยู่บ่
บ
ลงอยู่บ่
่ ก็ยังว่าบ่ลงเลย
บ่งมบ่
บ่
บ่งมบ่
บ่ บ่ งมก็บ่งม
ปลาซิวหลายเด้
หลายก็อยากินบ่หลายดอกกินพอซ้ำนี่ก็บ่เบิด บ่ได้บ่วิตใส่
จับได้ไปลูก
บ่ลง
บ่ บ่
กูบ่ลงจังใดกูก็บ่ลง <laughs> บ่ลงกูบ่ลงเด็ดขาดหลายกะยากูบ่ลง
เฮ้ยน้ำบ่ลึก
อืมอ้ำนั่นมาแล้วอ้ำเนี่ย
สวิงก็บ่มีบ่
ได้ใส่กุมจับอยู่ได้โตวังหนึ่งหันนะคุณเพชร
ไหน
มันนั่นน่ะชีดเพิ่นเพิ่นละบ่เอา
ยังจับ
อ้ำยางไปยางมาไหมล่ะเอา
อืม
จับใจ จับใจสิ จับใจครับพอ
ยังไปยังมาแล้วปลาลงนี่เบิดเด้อเหยียบปลาลงขี้ต้มมาแล้ว
โอ้โห เก็บก่อนอย่าเพิ่งเดินเยอะ
อย่าเดินอย่าเดินยืนยืน
ยืนเก็บเฉยๆ
อ่าโอเค ก็คือรีบว่าหมอนี่มา
อ๋อโอ้บ่ห้ามได้ตัวใหญ่พร้อมบ่หัน เคลียร์ให้ลุง
โอ้ยจะมาเที่ยวอีก
อืม
ยังปักตาปักหมอ เที่ยวไอ้ที่ได้มัน
สอนแล้ว
สอนเนาะ
เฮ้ย
เอาเติมน้ำแน่เขาน้ำเติมน้ำมันแน่
เฮ้ยมา
ทำเลย
น้ำมันเครื่องเบิด
อย่าอย่าบ่โซ่ขวด
น้ำมันเครื่องเบิด
เออแก้วว่ะ
เออเติมน้ำมัน เออนั่นได้นั่งแล้วบาดนี้
จำเบ้าเลยฮะ
สไปเก็บเป็นไหมน่ะลูกอย่าเดินเยอะปลาลงในรูเท้าหนูหมดแล้วน่ะ
ทั้งมานะ ทั้งมานะ ทั้งมานะ
อย่าเดินไปถึงนู่นพอแล้วอยู่มุมนี้พอ
เอาเด้ออย่าเดินเยอะลูกอย่าเดินเยอะ ปลาซิวมาลงรอยเท้าหนูหมดแล้วน่ะ
เออ <laughs> ไปปลาสมแล้วล่ะ โด ตัวกินซะสิมีปลาซิวแล้วบ่โดฮะ เฮ้ยตัวใหญ่ได้อหั่นน่ะ
อันนี้เอาแยงมาอ่าอันนี้เอาเด้อ มาป้าขึ้นไปไหวพวกนี้นะ ดูกินมาแล้ว
<laughs> เด้อเก็บปลาซอยแล้วกินซอยหัน ไปละ อันนี้ปลาอะไร
ปลาในทองดูปากนะ โห โห โห
โห
โห
สิปล่อยกูล่องก็ปล่อยนะ โหโห
อันนี้สีแจ่มมาก
อันนี้สีสวยมากเลย
โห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  อันนี้ปลาในธรรมดา
ไหน
นี่ไม่ใช่ในทองแต่ว่าในใหญ่
ว้าวมีไข่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ พ่อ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  พ่อ
อันนี้คือ เหล็กย่างแบบโบราณไม้ย่างแบบโบราณ
โอ้ยไม่หีบ
<laughs> ไม่หีบ
ไม่หีบหนีบ
หนีบปลา โอ้คือเฉียนค่ะ
มันแล้ว
โอ้ได้ เบิ่งเซฟน้ำมันพายไหลออกเบิดแล้วพุ่นนะ
ห่อนห่อนได้กินแรก
<laughs>
มาเลยครับพี่น้องมาเด้อก้อยปลาซิว ก้อยบุตโตเด้อนี่เด้อ บ่ได้บ่กินดิบกะขออนุญาตด้วยครับเซฟกีเซฟกี
จวดเลยวะ เอาจวดโลดเนาะ
จวดเอาอันนี้คั่นมะนาวเรียบร้อย แล้วจะปรุง อันดับแรกพริกลงไป ข้าวคั่ว เขียนเขียน ผงสู้ เขียนกูลง
น้ำปลาแดกใส่แล้ว
น้ำปลาแดกใส่แล้ว น้ำปลาแดกใส่ลงไปแล้วคั่นเรียบร้อย ผงสู้ลงไป คนแล้วก็ใส่หอมตำนั่นบ่ น้ำปลานิดหน่อยนะครับเพื่อความนัวแซ่บ ต่อไปใส่หอมนะ วันนี้ก็อยู่ไห่อยู่นาคือเก่านะครับ บรรยากาศทุ่งไห่ทุ่งนา เดือนเมษาฮ้อนคัก อันนั้นกูผักกระเดานะ อันนี้กูมะกอก ดูเซฟต่อ แดดหอนจังน้อยแดดย่ำแรงประมาณสี่โมงแรงตอนนี้ เรียบร้อย แซ่บ ชิมหน่อยแม่ ฮะขอที่ชิมนะ อ่ะมาชิมชิม ซิมเด้อคำนี้คำซิมเด้อ อืม นัวนัวในการเลยพอดีพอดี ไงอยู่หน้าคือเก๋า พี่น้อง
น้ำมันไฟแตกคือเก่า
ฮ้อน มือก็จะดำๆหน่อยแล้วบาจาระบีมา ก่อยปลาซิวก่อยปลาซิว
ขึ้นจากหนองใหม่ๆเลย บักโดดใจ คัก มาเด้อ เย็นเด้เย็นเด้อน้ำบ่อนั่น
เหี่ยวกูก็เฮียแล้วบาดอือเหี่ยวกูเฮียละ
<laughs>
น้ำมา
บ่ลง คนบ่ลง <laughs> จะเฮ็ดหยังนั่น ไอ้ไงอันนี้
ตัวผู้ใดบอกเอาน้ำมาหกว้า
จะอย่ามาเนียน <laughs>